อุ้ยพ่อ ถ่ายไม่ทัน
FarisFun Channel ชนะ
ว้าววันนี้น้องฟาริสจะมาทำอะไรครับ
มา เว้นเจอขวดขวดน้ำนะครับ
โหจะมาเล่นจรวดขวดน้ำเหรอครับ
ใช่ครับ
ทำยังไงเนี่ย อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ
น้ำใส่ชูมีเบ
น้ำส้มสายชู
เบกกิ้งโซดาแล้วก็มีขวดปากมีทิชชู่แล้วก็มี แล้วก็
เทปกาวใช่ไหมครับ
กาวเจอนะคะแปะ
<laughs>
มีกรรไกรกรรไกรต้องเด็กระวังด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่
ผู้ใหญ่ก็ต้องระวังดินสอเนี่ย อาจจะทิ่มมือได้
ใช้ดินสอกี่แท่งครับ
สามแท่ง
ดินสอสามแท่งนะครับนี่ไง งั้นเดี๋ยวเรามาทำกันเลยไหม
ได้ครับ
เย้ เดี๋ยวเราจะทำดินสอนะครับ ทำเป็นขาตั้งนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแล้วเดี๋ยวเอาเทปกาวนะครับแปะดินสอไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
น้องฟาริสแกะเทปกาวเลยครับ
พ่อครับปล่อยมือ
อ้าว
ทำที่สามอันเลยอ่ะ
แปะให้แข็งแรงนะครับแปะให้แข็งแรง
เด็กต้องระวังด้วยนะคะ
ครับ
น้องพยังระวังเลยเนี่ย นี่น้องพยังระวังเลย
เก่งครับเก่งเก่ง
ดีไหม ตอนโตน้องก็ตัดเป็นแล้ว
อ้าวทีนี้เอาทิชชู่นะครับใส่เบกกิ้งโซดา
น้อง
นี่น้องฟาริสกำลังเอาเบกกิ้งโซดานะคะใส่ทิชชู่นะคะ
น้อง น้อง นี่น้อง
แล้วเดี๋ยวเราจะห่อเบกกิ้งโซดาใส่ลงไปตรงปากขวด
น้อง
ตอนนี้พ่อใส่น้ำส้มสายชูลงไปในขวดแล้วนะคะแล้วเราเอาทิชชู่ห่อด้วยเบกกิ้งโซดานะ ใส่เข้าไปนะคะนี่ไง
ปื๊ด
นี่น้องฟาริสเอาดินน้ำมันปิดไว้นะคะ
ปื๊ด
นี่
นี่
ตอนนี้นะคะเราทำขวดจรวดได้สี่ขวดนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มขวดแรกกันเลย
น้อง
นี่ พุ่งไหม <laughs> อ้าวพ่อมันรั่ว รั่วลงข้างล่างอะพ่อ เย้ นี่เราใส่ไม่แน่นใช่ไหม รั่วลงข้างล่างหมดเลย
เพราะว่าน้องก็ใส่ไม่แน่นไง
น้องฟาริสใส่แต่อันเนี้ย
ไม่ต้อง
ขวดที่สองของเรา
อย่า หาอย่างนี้
นี่
มันจะพุ่งไปไกล
ขวดเล็กของเราได้ผลไหม
ไม่ได้ต้องเอาขวดยักษ์นะ
อ้าว ขวดยักษ์สิพ่อ ขวดใหญ่สิพ่อ
ยักษ์
ขวดนั้นไม่รั่วแต่ไม่พุ่ง ขวดต่อไป
ไป ไม่พี่มาตรงนี้
มา
ต่อเลย
ดูสิ สรุปเป็นไงครับ การทดลองของเรา
ทำไม่ได้
รั่วหมดเลยใช่ไหม
เออ
แสดงว่าเราต้องทำให้มันแน่นกว่านี้ใช่ไหมครับ
สามสองหนึ่ง
อุ้ย พ่อ ถ่ายไม่ทัน
จริง
ถ่ายไม่ทันเลยอ่ะ โอ้พุ่งเลย อันนี้ไม่ค่อยพุ่งนะ สรุปผลการทดลอง วันนี้เป็นไงครับ พอน้ำส้มสายชู เจอกับเบกกิ้งโซดาเป็นไงครับ มันทำปฏิกิริยากันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำให้เกิดแก๊สในขวดใช่ไหมครับ ทำให้ขวดพุ่งเป็นจรวดเลย แต่ว่าการทดลองแรกๆของเราเป็นไง น้ำมันรั่วใช่ไหมครับ
ใช่
น้ำส้มสายชูรั่วนะ มันก็เลยไม่พุ่งใช่ไหมครับ วันนี้น้องฟาริสสนุกไหม
สนุกครับ
อืม ชอบทำไหม
ชอบทำดูนะ ดูนะคะหนึ่งสองสามวันนี้น้องต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีครับ
เย้